สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมหม่อม Siam Survey ครั้งแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผมก็วันนี้เป็นวันลอยกระทงพอดีเลยเนาะ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเลือกที่สวนลุมพินีเนาะเพราะถือว่าใกล้ที่ทำงานแล้วก็เดินทางสะดวกเนาะ ทีแรกว่าจะไปท่าน้ำนนท์ไปมอเกษตรไปอะไรต่างๆก็เก่งเรื่องฟ้าฝนด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานลอยกระทงกรุงเทพมหานครนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพบรรยากาศด้านในด้วยกันเลยเนาะว่าจะมีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้างนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วติดตามรับชมภาพบรรยากาศไปพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสวนลุมพินีแล้วนะครับเนี่ยฮะ นี่วันนี้เป็นวันลอยกระทงพอดีเลยเนาะสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปยัง สวนลุมด้านในนะครับทางนี้เลย นี่ฮะคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนี้เลยเนาะ ก็ หลายๆท่านก็คงจะลอยกระทงในวันนี้กันนะครับผมสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ก็งานลอยกระทงมีหลายที่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมผมเลือกที่สวนลุมพินีนะครับเพราะว่า ใกล้ที่ทำงานด้วยนะครับผม นี่ฮะ ก็จะมาตรงนี้เลยเนาะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ เยอะแยะพอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับคุณผู้ชมครับผมเรา เข้ามา ภายในสวนลุมพินีแล้วนะครับนี่ ก็จะตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่นะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะหา ดูจุดว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่ลอยกระทงนะครับผมคุณผู้ชม น่าจะเป็นด้านหน้าไหม นี่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะนี่ฮะเห็นนะ เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ให้ความ ดูแลรักษาความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ตรงสระข้างหน้านี้เดี๋ยวผมพา ไปชมสัก นิดหนึ่งนะครับผมว่าจะ ใช่จุดในการลอยกระทงหรือเปล่านะครับผม นี่ก็จะมี คุณพี่นะสองท่านที่ผมเห็นเนี่ยนะ ก็เนี่ยฮะกำลังจุด ตรงนี้เลยจุดกระทงกันอยู่เลยนะขออนุญาตนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ครับขออนุญาตคุณพี่นะนี่ครับผม นี่ครับเราก็จะจุดกระทงนะแล้วก็จะลอยกันตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมก็ ถือว่าเป็นสระใหญ่สระหนึ่งนะครับผม ในการลอยกระทงนะนี่ฮะ นี่เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูกระทงที่ลอยไปแล้วนะครับผมเนี่ยฮะ ก็จะ มาลอย ตรงนี้ได้เลยนะครับผมด้านหน้าเราก็จะมีเด็ก นักเรียนเนาะมา ร่วมลอยกระทงนะครับผม นี่ฮะตรงนี้เป็นกระทงที่ มีคุณผู้ชม ลอยไปแล้วในบางส่วนเนาะนี่ฮะ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับข้างหน้านี้เป็นคุณพี่สองท่านนะขออนุญาตนะครับผมเนี่ยฮะเก็บเป็นบรรยากาศเนาะ นะครับการลอยกระทงนะครับผมนี่ฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับท่านใดอยากจะมาลอยแถวนี้ก็เรียนเชิญเลยนะครับผม วันเดียวเท่านั้นเนาะสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันลอยกระทงเนาะก็หลายคนก็ยัง ยังไม่มากันนะครับคุณผู้ชมเพราะตอนนี้ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเนาะนี่ก็ถือว่าสระนี่แบบ ใหญ่เลยนะครับผมภายในสวนลุมพินี ก็นี่ฮะด้านหน้าที่ผมเห็นนู่นก็จะมี เหมือนกับทางเจ้าหน้าที่เนาะทางสำนักงานเขตนะครับผม มาให้ ดูแลรักษาความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนอื่นกันต่อเลยเนาะ นี่ฮะ เนื่องจากว่ายังไม่ มืดค่ำพอนะครับคุณผู้ชมก็ยังไม่ไม่มีคนมา คึกคักคึกคืนมากมายนักนะด้านหน้าก็จะเป็นทางด้านเทศกิจนะ น่าจะเป็นทางด้านสำนักงานเขตนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านนี้เล็กน้อยนะครับผม มันจะมีสระอีกส่วนหนึ่งเนาะนะครับ นี่ ขออนุญาตนำพาคุณผู้ชมมาตรงนี้ นี่ฮะก็น่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการเขตมะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมเนี่ยฮะ ก็จะมาตรวจตานะครับผมผมขอคีประยะห่างสักเล็กน้อยนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะคงไม่ได้เข้าไปรบกวนการทำงานของทาง ท่านเจ้าหน้าที่นะครับผมนะฮะให้ดูเป็นแบบ เบื้องหลังแล้วกันเนาะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็จะด้านหลังมีเสื้อกั๊กแบงคอกเนาะครับผมประมาณนี้แล้วกันคงเป็นสำนักงานเขตปทุมวันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเดินพาเดินไปชมด้านหน้ากันบ้างเนาะ นี่ฮะก็จะมีสระอีกสระหนึ่งด้านหน้าเนาะถ้าใครเคยมาก็จะ คุ้นชินกันดีนะครับผม เป็นสระ ใหญ่เลยแต่อาจจะเล็กกว่าสระที่ผมถ่ายไปเมื่อสักครู่เนาะ ก็บรรยากาศชิลๆเลยเนาะ ไม่ได้มีของขายอะไรนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเป็นมอเกษตรหรือว่าเป็นท่าน้ำนนท์นะครับคุณผู้ชมก็จะมีแบบของขายคึกคักมากมายเลยนะครับผมแต่ว่า ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะคุณผู้ชมนะ ด้วยความ เกรงเรื่องฟ้าฝนที่จะตกยาม ค่ำคืนเรื่องของการจราจรที่ติดขัดเรื่องของแบบ หลากหลายอย่างผมประมวลผลดูแล้วก็เอาแค่พอสังเขป แค่มาตรงนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนี่ฮะคุณผู้ชมนี่กำลัง วัดตรงนี้อยู่เลยผมเดานะน่าจะเป็นวัดพื้นที่ของการเตรียมงานกาชาดนะนี่ฮะ ก็ถือว่า เราจะได้เห็นทั้งงานลอยกระทงและการเตรียมงานกาชาดไปในตัวเลยนะครับผมนี่ฮะก็พื้นที่เนาะกั้นเห็นไหมกั้นเป็นเชือกอาณาเขต ว่า เขตใครหน่วยงานไหนเนาะที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับการ จัดงานกาชาดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ก็นี่ ช่วงเดือนธันวาคมนะครับผม ก็ผมมาถ่ายแน่นอนไม่ต้องกังวลใจไป เนาะนี่ฮะตอนนี้เราก็จะเดินไปยังสระน้ำตรงนู้น สักเล็กน้อยว่าดูที่ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีทาง คนที่รักสุขภาพเนาะมา เดินวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นสระนู้นสระเดียวนะที่เป็นพื้นที่หลักในการลอยกระทงที่สวนลุมพินี นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สระแห่งที่สองกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับผมเดินมาสักระยะหนึ่งเนาะนี่ก็จะเจอ เต็นท์ ของ การจัดงาน กาชาดนะครับนี่ก็กำลังเตรียมตั้ง นี่ฮะ ตั้งซุ้มตั้งเต็นท์กันเลยนะครับผม ก็จะ นี่ฮะปลายปีนี้นะครับผมธันวานี้ก็ได้เห็นกันแน่นอนนะครับสำหรับงานกาชาดเนาะ คุณผู้ชมครับผมเดินมาถึงระยะหนึ่งเนาะเราก็จะเจอสระอีกสระอีกแห่งหนึ่งนะครับผมนี่ที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตรงนี้ใช่จุดลอยกระทงไหมนะครับมี กั้นเชือกเอาไว้ด้วยนะอันนี้คงไม่น่าใช่นะครับผมเนี่ยฮะ ก็นี่ฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้นี่คุณผู้ชมอ่ะเห็นป้ายชัดเจนเลยผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยฮะ ห้ามลอยกระทงบริเวณนี้เห็นไหมครับผมนี่ฮะ นี่มี มีเชือกกั้นไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็ สระนี้ไม่ได้เป็นสระในการลอยกระทงนะครับผม ก็เป็นไปน่าจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ก็คือน่าจะเป็นสระเดียวเลยนะครับของ การจัดงานลอยกระทงนะครับน่าจะเป็นสระแรกอะเนาะ นี่ฮะ การเชือกเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีป้ายบอกเลยนะครับผม สระน้ำรอบเกาะลอยนะครับทางไปจุดลอยกระทง ทางไปจุดลอยกระทงก็คือสระน้ำรอบเกาะลอยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมสระน้ำรอบเกาะลอยกันเนาะนี่ฮะ คุณผู้ชมครับก็มีอีกหนึ่งสระเนาะตรงจุดนี้ก็ไม่ใช่จุดลอยกระทง นะครับ นี่จุดนี้ก็ลอยไม่ได้นะมีป้ายเขียนชัดเจนว่า ทางไปจุดลอยกระทงนะเนี่ย คุณผู้ชมครับผมเดินมาสักระยะหนึ่งเนาะก็จะเจออีกหนึ่งสระ สระตรงกลางนี้ก็ไม่ใช่นะน่าจะเป็นจุดเดียวแล้วแหละนี่ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม นี่ฮะ ให้ดูกันอีกสักทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ห้ามลอยกระทงบริเวณนี้ ทางไปจุดลอยกระทงนะสระน้ำรอบเกาะลอย ตรงนี้ไม่ใช่นะครับผมนี่ฮะ ก็ถือว่าดีนะที่จะเหมือนกับ กั้นแนวให้พวกเราได้รู้ว่า ตรงจุดไหนลอยได้นะครับผม แหมก็เห็นเค้าลางคุณผู้ชมนะเห็นเค้าลางของเอ่อ งานกาชาดปลายปีนี้ แล้วว่าจะมี อย่างไรบ้าง ด้านหน้าเรานี้ เนาะเตรียมตั้งเต็นท์กันแล้ว ก็ถือว่าบาง บูธนี้ใช้เวลาก่อสร้าง นานเนาะน่าจะบางบูธอาจจะเป็นหลักเดือนเลยอะนะ เห็นไหมความประณีตในการใส่ วงกบประตู ทาสีอะไรต่างๆเห็นไหมครับคุณผู้ชม นะ ด้านนี้คุณผู้ชมครับผมนี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนี่ฮะก็ไม่มีการจัดงานใดๆนะครับผมนี่ ก็จะ มีแต่คนมา เดินออกกำลังกายต่างๆเรือปั่นเป็ดนี่ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับผม คุณผู้ชมครับตรงนี้ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมเนี่ยฮะ คุณผู้ชมครับตั้งแต่ที่ผมเดินสำรวจมาเนาะ สระน้ำต่างๆนะภายในสวนลุมพินีก็คือสระนี้เพียงสระเดียวเท่านั้นนะนี่ฮะผมให้คุณผู้ชมดู ตรงนี้ดีกว่าเนาะนี่ นี่ข้างหน้านี่ก็จะเริ่มแล้วนะ มีการเริ่มลอยกระทงกันแล้วนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะ ก็สวยสดงดงามนะครับผมคิดว่าค่ำๆบริเวณนี้ก็น่าจะ ขาข้างไปด้วยผู้คนเลยนะครับผมเป็นจุดเดียวเท่านั้นเลยนะที่ผมเดินสำรวจนะ เซอร์เวย์มาแบบ หลายสระเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นสังเกตเห็นท่อน้ำพลาสติกสี ฟ้าเห็นไหมครับคุณผู้ชมนะเนี่ยนะคือกั้นไม่ให้กระทง หลุดลอยออกไปนอกท่อน้ำนั้นเพราะฉะนั้นบริเวณในการจัดการลอยกระทงนะครับที่สวนลุมพินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คือจะเป็นบริเวณนี้เพียงจุดเดียวเท่านั้นเลยนะครับเพื่อ รักษาความความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็การจัดการเก็บกระทงจะได้เป็นไปด้วยความง่ายดายนะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินเก็บภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยเนาะครับผมนี่ฮะข้างหน้าเราก็จะมีน้องๆหนูๆเนาะนี่มาร่วมลอยกระทงที่สวนลุมพินีกันพอสมควรด้านหน้าแล้วนี่สุดคึกคักเลยกำลังเซลฟี่กันอยู่เลยนะครับผมนี่ฮะขออนุญาตที่จะเก็บโมเมนต์แห่งความประทับใจแห่งความทรงจำนะครับผมนี่ฮะ นี่ขออนุญาตนะครับ นะฮะ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับเผื่อเผื่อท่านใดสนใจมาลอยกระทงนะครับผมถ้าไม่ทันยังไงก็คงเป็นปีหน้าเนาะนี่ฮะให้รู้ บรรยากาศว่าเป็นประมาณนี้นะครับนี่ฮะผมขออนุญาตถ่ายน้องๆด้านหลังเนาะนี่ฮะไม่ไม่อยาก ไปเจาะกล้องเข้าไปมากนะนี่ผมขอถอยออกมาก่อนดีกว่านะครับผมนี่ นี่ก็ถือว่าน่ารักจริงๆนะมีทั้งน้องๆหนูๆชาวต่างชาติเนาะแล้วชาวไทยเห็นไหมครับผมนี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แบบ โมเมนต์สุดประทับใจเลยนะครับผมก็นี่ฮะ โดยสรุปเลยนะครับคุณผู้ชมนะของงานลอยกระทงก็จะมีประมาณนี้เลยไม่มีของมาขายลอยได้แค่จุดเดียวเท่านั้นคือจุดข้างหน้านี้นะครับอันนี้เดินสำรวจเองเลยนะครับผมนี่ก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็งานจะคึกคักก็ประมาณช่วงค่ำๆนะครับผมนี่ฮะมีมีน้องๆเห็นไหมทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะผมขอถ่ายด้านหลังพอนะครับผมนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะมีน้องๆด้านหน้าเราที่จะแต่งชุดไทยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติอะเนาะนี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยฮะ รวมถึงมีเจ้าหน้าที่รปภเห็นไหมครับคุณผู้ชมนะเตรียมแหมไม้ ตักเรียกว่าลอยกระทงหรือบริการนะครับผมเผื่อเราลงไปแล้วมันจะลื่นชันนะครับจะจะเหมือนค่อยๆหย่อนเนาะใช้ไม้ในการหย่อนนะครับผมนี่ฮะ นะครับผมนี่ฮะชาวต่างชาติก็ มานะครับนี่น่าจะต่างชาตินะเนี่ยนะครับขออนุญาตมาถอยมาไกลนิดนึงเพื่อคีปความเป็นส่วนตัวนะครับผมเนี่ยฮะ นี่นี่ขออนุญาตนะคุณผู้ชมช็อตนี้สำคัญนี่นี่ฮะก็จะใส่กระทงลงไปแบบนี้แล้วทางเจ้าหน้าที่รปภเห็นไหมครับผมนี่ ก็จะค่อยๆนะครับเห็นนะคุณผู้ชม ค่อยๆนี่ ค่อยๆหย่อนกระทงลงสู่เนี่ยฮะ สระน้ำแบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามนะครับผมเป็นภาพที่แบบสุดประทับใจนะครับ นี่ฮะ ก็ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมในฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะผมเห็นเจ้าหน้าที่รปภนะครับผมเตรียม สวิงไม้ยาวนะครับผมคอยให้บริการคนที่มาลอยกระทง แห่งนี้ที่สวนลุมพินีนะครับผมนี่ฮะกระทงก็เริ่มมี จำนวนหนึ่งแล้วคิดว่าดึกๆค่ำๆคงจะ น่าจะเป็นพันเลยแหละนะครับหลายพันกระทงด้วยกันนะครับผมนี่ฮะก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะถ้า เนี่ยฮะคุณชมคู่เมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นเสียงพูดนะไม่ใช่คนไทยนะครับผมแต่ก็ยังสืบสานรักษา ประเพณีไทยนะครับผม นี่นี่นี่ให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้ขออนุญาตคุณแม่น้องๆด้วยนะนี่ผมขอถอยมาไกลหน่อยนี่ฮะ นี่ คุณน้องเนี่ยนะเสื้อชมพูเห็นไหมครับผมก็จะนำกระทงใส่ลงไปในสวิงไม้ยาวนี่ฮะก็ค่อยๆที่จะลอยนะครับผมนี่ฮะช็อตนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับผมนี่ฮะ นี่ก็ถือว่า สวยสดงดงามจริงๆเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ลอยกระทงขนมปังนะครับผม ก็ จุดเทียนเรียบร้อยมีการโบกไม้โบกมือด้วยนะ นะฮะ โอเค ก็โดยรวมนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นลักษณะ เป็นเช่นนี้นะ ครับผมก็ไม่มีอะไรละอาจจะมีที่ผมเห็นไกลๆนะคุณผู้ชมเป็นรถตู้สีขาวเป็นน่าจะเป็นรถตู้พยาบาลคอยสแตนบายนะครับผมเผื่อใครเป็นลมเป็นแล้งเนาะ ก็จะได้ให้การปฐมพยาบาลอย่างทันท่วงทีก็ถือว่า จะจัดงานได้อย่างดีเลยนะครับผมเนี่ย ชมครับคุณน้องท่านนี้มีรอยขนมปังแล้วเนาะ นั่นนะครับผม นี่ฮะ นี่นี่ แหมถือว่าเป็นความน่ารักของพี่ๆรปภนะเห็นไหมบรรจงที่จะเอามือนะลงไปลอยให้เลยนะครับผมนี่ฮะ ก็ถือว่า ชื่นชมนะน่ารักมาก นะครับผมเนี่ยฮะ กระทงจิ๋วเนาะนะครับผมก็บรรยากาศโดยรวมนะครับคุณผู้ชมของงานลอยกระทงที่สวนลุมพินี ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ
Chị chị quay qua cả.
ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศงานลอยกระทงที่สวนลุมพินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ เป็นไปตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้เลยเนาะ ถ้าท่านใด มีเวลาว่างก็แวะเวียนมาลอยกระทงที่สวนลุมพินีแห่งนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกหรือว่าติดงานยังไงก็ดูเป็นไกด์ไลน์เพื่อมาในปีถัดๆไปนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางมาที่นี่ได้ง่ายๆด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ลงสถานี สีลมแล้วก็เดินมานิดนึงก็จะถึงบริเวณสวนลุมพินีแล้วนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ยังไงผมขอกำลังใจหน่อยนะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ